หลังจากที่ผมบินหนีมาจากตอนที่แล้วนะครับ ก็เลยทำให้ mig ยี่สิบเอ็ด ทุกลำบินตามผมมา ทีนี้ผมก็ไม่สามารถเลี้ยวกลับได้แล้วนะครับ ผมก็เลยจะบินไปหลบที่หุบเขาทางซ้ายก่อน ซึ่งมันก็มี mig ยี่สิบเอ็ดลำหนึ่งบินตามมาติดๆเลยครับ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะบินลงไปในหุบเขาข้างล่างเนาะ เพื่อที่จะไปอ้อมโจมตีจากด้านหลังมัน ซึ่งก็โชคดีครับที่ mig ยี่สิบเอ็ดมันหาผมไม่เจอ ผมก็บินอ้อมเขามานะครับ แล้วก็ล็อกได้แล้วก็ได้ทียิงเลยครับ Fox Three เนาะ แน่นอนครับว่าไม่พลาด แต่ก็แน่นอนครับมันไม่ได้มาลำเดียวเนาะ เพื่อนมันก็บินตามมาจากด้านหลังผมแล้ว เหมือนมันจะยิง missile มาผมครับ แต่ผมก็ยังรอดเนาะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทีสวนครับ ผมก็บินไปด้านหลังของมันแบบนี้ ผมก็ล็อกแล้วก็เอา Fox Two ยิงนะครับ แต่มันก็ไปไหนก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่อยากจะเปลือง missile ไปมากกว่านี้แล้ว ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ปืนยิงแทนนะครับ ดีใจได้ไม่นานครับ ก็เหมือนผมจะโดนยิงจากอีกลำนึง รอบนี้ flare ก็หมดครับ ผมก็เลยบินต่ำลงไปด้านล่างแบบนี้เลยเนาะ ก็นึกว่าจะจบที่ตรงนี้แล้วครับ แต่ก็ยังไม่จบ ตอนนี้เลยก็ต้องมาบินขับไล่กันเองนะ ซึ่งดูเหมือนไอ้ลำที่ผมใช้ปืนยิงมันก็ยังไม่ตายครับ มันก็ยังบินต่อไปเนาะ ในระหว่างที่ผมกำลังสู้กับไอ้ลำนั้นอยู่ดีๆ ผมก็ล็อกได้ลำหนึ่งครับ ผมก็ยิง Fox Three ไปเนาะ แล้วมันก็ไปโดนนะครับ แต่มันไม่ใช่ลำที่ผมต้องการเนาะ เป็นลำที่ผมใช้ปืนยิงไปตอนแรก แล้วตอนนี้ผมก็ยังหาไอ้ลำนั้นไม่เจอนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่แย่มากนะครับ เพราะตอนนี้ผมไม่เหลือ missile แล้ว เหลือแค่ปืน และในที่สุดผมก็เจอครับ ผมก็ล็อกมันได้ในเรดาร์เนาะ แล้วพอบินมาถึงตรงนี้ผมก็ใช้ปืนยิงไปเลยครับ แต่เหมือนนักบิน mig ยี่สิบเอ็ดมันจะฝืนบินต่อครับ แต่ก็ไม่ไหวเนาะ ก็เลยดีดตัวทิ้งไปเลย ส่วนอีกลำหนึ่งผมก็หาไม่เจอนะครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนาะ เอาเป็นว่า challenge นี้ผมสามารถทำไปได้หกลำในเจ็ดลำแล้วกันนะครับ